สยบฟ้าพิชิตปฐพีบทที่143สองคำบนรถ ตอนหนิงเชวียพลิกเปิดตำราอย่างเบามือกลิ่นอายสงบนิ่งรู้แจ้งราวกับอยู่เหนือโลกก็ค่อยๆลอยจากกระดาษสีเหลืองเก่าคร่ำคร่า ขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่หวนกลับมาอีก กลิ่นอายนี้พอดำรงอยู่ท่ามกลางสรรพสิ่งทั้งหลายบนท้องนภา ก็วางตัวสงบนิ่งไม่ยินดียินร้ายไม่เข้าไปผสมกลมกลืน แม้แต่ปุยเมฆที่เบาบางราวกับไม่มีตัวตนเหล่านั้นมันก็ยังไม่คิดจะไปสุงสิงด้วย ที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เป็นเพราะต้องการต่อต้านหรือขัดขืนแต่เป็นการรักษาสันดานเดิมตัวเองไว้อย่างเงียบๆไม่คิดจะติดต่อหรือสัมผัสกับสิ่งอื่น ในเมื่อไม่ติดต่อและไม่สัมผัสก็ย่อมไม่เกิดแรงส่งและแรงสะท้อนระหว่างกัน หมู่มวลพฤกษาที่มีน้ำแข็งแข็งเกราะ หรือแม้แต่พลังจิตของยอดผู้ฝึกฌานที่มีด่านฌานลึกล้ำ จึงไม่อาจรับรู้ถึงกลิ่นอายนี้ได้ แต่ท้องนภาสามารถเพราะไม่ว่าจะเป็นท้องนภาสีครามสดใสหรือสีเทาอึมครึม มันก็คือกระจกบานหนึ่งของเข้าเทียนภายใต้กระจกบานนี้ไม่มีอะไรไม่ดำรงอยู่ ไม่มีอะไรสะท้อนออกมาไม่ได้ดังนั้นมันจึงสามารถสะท้อนตัวตนของกลิ่นอายนี้ออกมาได้อย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้ชั้นเมฆบนท้องนภาที่หนาทึบและลอยต่ำราวกับฟูกนอนเก่าๆ ที่เปียกน้ำจนชุ่มจึงทำการตอบสนองอย่างรวดเร็วทันที ทั้งหมุนบิดทั้งแยกตัวครั้งแล้วครั้งเล่าจนกลายเป็นก้อนเมฆขนาดเล็กลอยอยู่อย่างโดดเดี่ยว เป็นอิสระจากการนับหมื่นหมื่นก้อน แผ่นฟ้าสีครามเบื้องหลังขับดุลก้อนเมฆสีทึมเทานับหมื่นจนเห็นได้ชัดถนัดตา ให้ความรู้สึกว่าก้อนเมฆเหล่านี้คล้ายเป็นก้อนหินจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนที่ถูกแขวนให้ลอยอยู่นิ่งๆทั่วท้องนภา ภาพที่เห็นทำให้หนิงเชวียนึกไปถึงก้อนหินรูปร่างประหลาดๆในค่ายกลทรมานจิต หน้าประตูทางเข้าสำนักพักมาร มันคล้ายเข้าใจอะไรได้บางอย่างจึงถึงกับเงียบงันไปณจุดหนึ่งบนทุ่งร้างอันมืดมิดเย่สูกำลังยืนมือไพล่หลังแหงนหน้ามองปรากฏการณ์แปลกพิสดารของเหล่าก้อนเมฆ อาภรณ์เนื้อบางบนร่างสะบัดพลิ้วราวกับจะลอยเลื่อนไปตามลม เฉกเช่นเดียวกับอารมณ์บนใบหน้ามันที่เลื่อนลอยเคว้งคว้างเต็มไปด้วยร่องรอยของความเศร้าหมองและแววเย้ยหยันตัวเอง อีกจุดหนึ่งบนทุ่งร้างถางก็กำลังแหงนหน้ามองอยู่เช่นกัน สองมือที่ห้อยอยู่ข้างตัวกำแน่นมองไปคล้ายก้อนหินสองก้อนไม่ต่างอะไรกับก้อนหินมากมายที่แขวนอยู่เหนือศีรษะ ต่อให้ลมกระโชกแรงเพียงไร มันก็อย่างยืนนิ่งไม่ขยับใบหน้าหยาบกร้านสงบนิ่งหนักแน่นกับความจริงที่เพิ่งปรากฏ และอีกจุดหนึ่งบนทุ่งร้างเดียวกันเซียโหวมือซ้ายกุมเชือกบังเหียน มือขวายกขึ้นทำสัญญาให้ฐานม้าเสียนฉีเกราะดำที่ห้อมล้อมอยู่รอบกายราวกับคลื่นดำทำรามสมุทรหยุดม้าก่อนแงนมอง ก้อนเมฆนับพันนับหมื่นพลางรำลึกถึงเรื่องราวในอดีต ใบหน้าเคร่งขรึมพลันฉายแววเจ็บปวดลุ่มลึกขึ้นมาวูบหนึ่ง บนทุ่งร้างยามนี้มีผู้คนมากมายพวกมันล้วนไม่สามารถสัมผัสถึงกลิ่นอายเหนือโลก ที่รั่วไหลออกจากคัมภีร์สวรรค์แต่กลับสามารถมองเห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เหล่าก้อนเมฆแยกตัวโดดเดี่ยว ไม่ผสมกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับท้องนภาได้ ตอนแรกพวกมันต่างก็แตกตื่นแต่แล้วก็ตกอยู่ในภวังค์ครุ่นคิด คำประกาศของต้าเสินกวนหน่วยองค์การฟ้าเป็นจริงแล้วในที่สุดคัมภีร์สวรรค์ก็ปรากฏขึ้นในทุ่งร้าง ที่น่าเสียดายคือรู้ทั้งรู้ว่ามันปรากฏขึ้นแล้วแต่กลับไม่รู้ว่ามันปรากฏขึ้นที่ณจุดใดของทุ่งร้าง ศิษย์พี่ในเมื่อคัมภีร์สวรรค์อยู่ในมือท่านแล้วทำไมท่านถึงไม่บอกกับพวกมัน พวกมันไม่ได้ถามอีกอย่างข้าเองก็ไม่อยากบอกพวกมัน มีเหตุผลหากไม่ใช่พวกเราชาวสถานศึกษาไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ควรบอกให้รู้ ถูกต้องเพราะถ้าบอกพวกมันจะต้องด่าหน้าเข้ามาแย่งชิงข้าบอกแล้วว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องการต่อยตี เซียโหวกับคนพวกนั้นฝีมือไร้กาจทั้งนั้น เอาชนะพวกมันได้ลำบากยิ่งหนิงเฉวียสังเกตว่าศิษย์พี่ใหญ่ไม่ได้พูดว่ายากแต่พูดว่าลำบากมันนิ่งอึ้งไปก่อนหัวเราะเสียงดังออกมา ศิษย์น้องเจ้าขำอะไร ไม่มีอะไรข้าเพียงแต่รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่วิเศษยิ่ง ข้าวิเศษที่ตรงไหน วิเศษทุกเรื่องนั่นแหละ ศิษย์น้องคำพูดของเจ้าข้าฟังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ศิษย์พี่ จะปิดคัมภีร์สวรรค์ต้องทำอย่างไรพวกเราคงปล่อยให้มันเปิดอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เพราะการตอบสนองของท้องนภารุนแรงเหลือเกินเกิดมีคนสามารถตามรอยมาแล้วจะทำอย่างไร วิธีการปิดคัมภีร์แบ่งออกเป็น3ขั้นตอนก่อนอื่น ศิษย์พี่ใหญ่ มีอะไรอีก ที่ข้าต้องการปิดก็เพราะแค่มองเพียงแวบเดียวห้วงแห่งความนึกคิดของข้า ก็ได้รับการกระแทกกระทั้นจนอยากกระอักเลือด แต่ตอนนี้พอสนทนากับท่านข้ายิ่งอยากจะกระอักเลือดหนักขึ้นไปอีก ดังนั้นท่านช่วยข้าหน่อยได้หรือไม่ อ้อเข้าใจแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ เอ๊ะมีอะไรอีก ทำไมท่านไม่พูดจาแล้วเล่า เจ้าไม่ได้อยากให้ข้าช่วยหรอกหรือตอนจวินโม่ยังเป็นเด็ก เวลาพูดกับข้ามันก็ชอบบอกว่ามีโทสะจนแทบกากเลือด จึงมักจะบอกให้ข้าช่วยปิดปากเป็นประจำ ที่ข้าพูดหมายถึงให้ช่วยปิดคัมภีร์แต่ข้าจะจำไว้ว่า ต่อไปเวลาสนทนากับท่านจะต้องย้ำเรื่องหัวข้อให้ดี อ้อเข้าใจแล้ว จบคำศิษย์พี่ใหญ่ก็ยื่นมือมา สำหรับหนิงเฉวียปกคัมภีร์สวรรค์หนักอึ้งจนบรรยายไม่ถูก อีกทั้งยังแฝงไว้ด้วยแรงกดดันคุกคามยากจะทนทานได้ แค่มองเพียงแวบเดียวก็ทำให้ห้วงแห่งความนึกคิดสั่นสะเทือนจนแทบระเบิด ทว่าพออยู่ในมือของศิษย์พี่ใหญ่สถานการณ์กลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถูกพลิกปิดลงอย่างง่ายดายไม่กินแรงแม้แต่น้อย ไม่นานก้อนเมฆที่มีสภาพเหมือนก้อนหินห้อยค้างเติ่งอยู่กลางอากาศ ก็ค่อยๆผนวกเข้าหากันคือสภาพเป็นชั้นเมฆสีเทาหนาเตอะ ปกคลุมทุ่งร้างเหมือนเดิม บรรดาผู้ที่กำลังแหงนหน้ามองต่างก็เงียบงันไปชั่วอึดใจ ก่อนนำพาจิตใจที่หมองหม่นและสลดหดหู่จากไปตามทางของตัวเอง ใกล้พบค่ำเต็มทีแสงสายยานที่ลอดผ่านชั้นเมฆหนาทึบลงมา ได้บางกำลังอาบไล้ พื้นป่าอันหนาวเหน็บของทุ่งร้าง ลำธารสายเล็กๆดุจเส้นผมของดรุณีน้อยสะท้อนแสงกลับเป็นเส้นสีทองจำนวนมากมาย เจ้าดำซึ่งอยู่ข้างลำธารกระโดดเผ่นโผนไปมา ราวกับเป็นปีศาจนกกระจอกที่งุ่มง่ามตัวหนึ่ง โดยมีจอมยานสาวในอภรณ์สีขาววิ่งไล่ตามอยู่ด้านหลัง สีของกองไฟตรงชายป่ายิ่งนานยิ่งจัดจ้านขึ้น ศิษย์พี่ใหญ่วางเปลือกมันเทศไว้ข้างเท้าถามขึ้นว่า เก็บกระบี่สุดไพศาลกลับมาได้หรือไม่ หนิงเฉวียไม่ได้เก็บกระบี่สุดไพศาลที่อาจารย์อาใช้ในสมัยนั้นกลับจะมาจากสำนักพักมาร แต่มันรู้ถึงความหมายของคำถามจึงพยักหน้าตอบว่า ได้ สีหน้าศิษย์พี่ใหญ่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มยินดียิ้มแย้มกล่าวว่า ประเสริฐประเสริฐหนิงเฉวียเงียบไปเป็นครู่ก่อนถามด้วยสีหน้าคาดคั้น ศิษย์พี่ เพราะเหตุใดพวกท่านถึงเลือกให้ข้าเป็นผู้รับช่วงบาตรและจีวรของอาจารย์อา คัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่างอยู่กับสถานศึกษามาโดยตลอด การส่งมันมาจึงไม่ใช่เป็นเรื่องของการแย่งชิงแต่อาจเป็นเพราะเรื่องที่รอยกระบี่กับกลิ่นอายที่เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณ รวมถึงบาตรและจีวรของอาจารย์อาต้องการกลับ สำนักก็ได้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาสำนักพักมารถูกปิดตายกลิ่นอายของอาจารย์อาจึงต้องสิงสถิตรอ อยู่นอกสถานศึกษาอย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างมาโดยตลอด มาบัดนี้สำนักพักมารได้เปิดออกอีกครั้งตามเจตนารมณ์แห่งฟ้าแคว้นต้าถางกับสารศึกษา ย่อมไม่พลาดโอกาสอันดีนี้จึงเปลี่ยนสถานที่ในการฝึกภาคปฏิบัติ ให้มันนำขบวนมายังทุ่งร้างนี่คือความเข้าใจของมันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทว่าศิษย์พี่บนเขามีตั้งมากมายส่วนตัวมันนั้นด่านชานต่ำเตี้ยที่สุด อีกทั้งยังไม่เคยได้พบหน้าจอมปราชญ์ จึงย่อมพูดไม่ได้ว่าเป็นเพราะได้รับความรักความเอ็นดูมากที่สุดจึงถูกส่งตัวมา เช่นนั้นแล้วเหตุใดบาตรและจีวรของอาจารย์อาจึงตกมาถึงรอบของมันได้ เพราะนี่คือโชคชะตาของเจ้า ดวงตาใสกระจ่างของศิษย์พี่ใหญ่ที่มองมาคล้ายสามารถมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจของมัน หนิงเฉวียทวนคำเบาๆโชคชะตาหรือ โชคชะตาคืออะไรหากว่าตามคำพูดของอาจารย์โชคชะตาก็คือผลลัพธ์ที่อยู่คู่กับชีวิตเรา มาตลอดโดยหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ จริงๆแล้วอาจารย์ไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาแต่ข้าเชื่อต่อความคิดของข้า เรื่องของเหลียนเซิงต้าซือเรื่องที่อาสมเทพดำรงอยู่มานานนับพันปี เรื่องที่ชาวฮัวอพยพลงใต้ทั้งหมดล้วนเป็นไปตามโชคชะตาและเรื่องของเจ้า ศิษย์น้องเล็กก็เช่นกัน ศิษย์พี่ใหญ่กล่าวต่อไป เจ้าอยากเข้าเรียนในสถานศึกษาดังนั้นจึงสอบเข้าฝ่าบาทต้องการให้เจ้ามาทุ่งร้างดังนั้นเจ้าจึงมา เจ้าสามารถรับรู้ถึงกลิ่นอายของอาจารย์อาดังนั้นเจ้าจึงไป สำนักพักมารที่ถูกปิดตายมาหลายสิบปีอยู่ดีๆ ก็เปิดออกอีกครั้งด้วยเจตนารมณ์แห่งฟ้าจำเพาะเจาะจง ว่าเจ้าต้องอยู่ที่นั่นพอดีดังนั้นจึงเข้าไป นี่ไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นต้องมาถกหาเหตุผลเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามครรลองของตัวมันเอง ดังนั้นนี่ก็คือโชคชะตาของเจ้าไม่ใช่ของข้าแล้วก็ไม่ใช่ของจินโม่หรือศิษย์น้องคนใดทั้งสิ้นหนิงเฉวียเงยหน้ามองยอดเขาหิมะที่บัดนี้เห็นเป็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่มไกลออกไป คิดในใจว่ามันหนีออกจากฉางอานตั้งแต่ยังเล็ก เพื่อต้องไปใช้ชีวิตยากลำเค็ญอยู่บนเขาหมินสาร ทางตอนใต้จนเติบใหญ่10 กว่าปีผ่านไปมันมาที่เชิงเขาตอนเหนือของเขาหมินสาร ในฐานะศิษย์สถานศึกษาเพื่อรับช่วงบาทและจีวรของอาจารย์อา ว่าไปแล้วก็คล้ายมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงเหตุการณ์เหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันจริงๆมิทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดมันจึงออกจากภวังค์ หันไปมองศิษย์พี่ใหญ่ก็พบกับสายตาบริสุทธิ์อ่อนโยนดุจธารน้ำใสเข้าพอดี จึงตะลึงงานไปชั่วขณะในใจรู้สึกผิดขึ้นมาทันที ที่มันรู้สึกเช่นนี้ก็เพราะตอนเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสำนักพระมารให้ศิษย์พี่ใหญ่ฟัง มันกลับเก็บงำบางส่วนไว้ปีที่แล้วตอนพบกับศิษย์พี่ใหญ่เป็นครั้งแรกมันเคยกลัวความรู้สึกสนิท ชิดเชื้อเชื่อใจที่ตัวเองมีต่อผู้คน ที่ตัวเองมีต่อคนผู้นี้บัดที่ความกลัวย่อมหมดไปเพราะมันรู้แล้วว่าอีกฝ่ายมีแต่ความปรารถนาดีต่อมันอย่างแท้จริง ที่เข้ามาแทนที่จะเป็นความรู้สึกผิดในใจ หากมันบอกเรื่องที่เข้าสู่วิถีแห่งมารต่อศิษย์พี่ใหญ่ สายตาอ่อนโยนที่มองมันจะเปลี่ยนไปหรือไม่ ฟ้าใกล้มืดดวงดาวเริ่มทอแสงกองไฟ ตรงชายป่าดูสว่างไสวมากเป็นพิเศษ ลมหนาวพอพัดโชยมาเปลวไฟสีแดงส้มก็สายไหว ทำให้ใบหน้าหนิงเสวี่ยบัดเดี๋ยวมืดบัดเดี๋ยวสว่างหนิงเสวี่ยเลื่อนสายตาไปเกาะที่กองไฟตรงหน้าเงียบอยู่นานก่อนถามเสียงขรึม ศิษย์พี่ใหญ่อาจารย์อาเป็นเพราะเข้าสู่วิถีแห่งมารจึงถูกฟ้าสังหารใช่หรือไม่ ศิษย์พี่ใหญ่สบตามารขณะตอบ ใช่หนิงเสวี่ยถามเสียงแผ่วเบา เช่นนั้นที่ข้ารับช่วงบาทและจีวรของอาจารย์อา ศิษย์พี่ใหญ่อธิบายอย่างยิ้มแย้ม ในเพลงกระบี่สุดไพศาลมีลมปราณสุดไพศาลในลมปราณสุดไพศาลมีเจตนารมณ์กระบี่สุดไพศาล ข้าเองก็เคยเรียนเพลงกระบี่สุดไพศาลมาก่อนหนิงเสวี่ยส่ายหน้า ไม่ใช่อย่างนั้นศิษย์พี่ใหญ่คล้ายตระหนักดีว่ามันกำลังกัดกุ้มเรื่องอะไร จึงยกมือห้ามไม่ให้พูดต่อ ศิษย์น้องเล็กมีบางเรื่องหากเจ้าไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไรดีก็เก็บเอาไว้ในใจมีโอกาสค่อยปรึกษาหารือกับอาจารย์หนิงเสวี่ยพอจะเข้าใจความหมายของศิษย์พี่ใหญ่แต่ก็ไม่กล้าแน่ใจว่าที่ตัวเองเข้าใจนั้นจะถูกต้องในใจจึงบังเกิดความสับสนจนหน้านิ่วคิ้วขมวด ศิษย์พี่ใหญ่เห็นเช่นนั้นจึงยิ้มเล็กน้อยก่อนเปลี่ยนหัวข้อสนทนา ศิษย์น้องเล็กไม่ทราบว่าตอนนี้ยินดีจะแลกร่มดาบกับข้าหรือไม่หนิงเสวี่ยอดยิ้มขึ้นมาไม่ได้ทันทีเพราะนี่ทำให้มันนึกถึงว่าเคยมีบัณฑิตสวมเสื้อบุใยฝ้ายเก่าๆคนหนึ่ง เอ่ยปากขอใช้ตะบวยตักน้ำแลกกับร่มดาบของมัน มันไหนเลยจะรู้ว่าบัณฑิตคนนั้นจะกลายมาเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของมันในวันนี้ ยามนี้มืดสนิทแล้วยิ่งดึกกองไฟยิ่งลุกโชนสว่างไสวราวกับนางรำ ในชุดแดงกำลังเริงระบำอย่างเร่าร้อนโม่สื่อสารซึ่งขี่เจ้าดำออกไปวิ่งเล่น กลับมาแล้วฝีเท้าของเจ้าดำหนักแน่นเปี่ยมไปด้วยพลังและความเบิกบาน ราวกับกำลังเริงระบำอยู่เช่นกันครั้นแล้วสามคนหนึ่งอาชาก็พักแรม ตรงชายป่าหนึ่งคืนท่ามกลางกลิ่นหอมของมันเทศเผากับเสียงเปี้ยเปี้ยของฟืนที่ปะทุขึ้นเป็นครั้งคราว ความอบอุ่นของกองไฟทำให้พวกมันสามารถผ่านค่ำคืนหนาวเหน็บไปโดยไม่ลำบากอะไรนัก เช้าวันรุ่งขึ้นหนิงเจียโม่สันสานตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ว่า อาการบาดเจ็บได้ทุเลาไปไม่น้อยจึงตระเตรียมเดินทางลงใต้ ด้วยความรู้สึกแช่มชื่นกว่าเมื่อวานไม่ทราบว่าศิษย์พี่ใหญ่ ไปหาตัวรถม้าเก่าๆคันหนึ่งกับเชือกหลายเส้นมาจากที่ใดหนิงเสวียกับโม่สันมองอย่างเห็นเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ แต่เมื่อนึกถึงความสามารถของศิษย์พี่ใหญ่ก็ต้องกลืนความรู้สึกลงท้องไป ไม่ได้ลุกไล่ซักถามแต่อย่างใด มีเพียงเจ้าดามที่มองตัวรถม้าแล้วเกิดลางสังหรณ์อันเลวร้าย คล้ายพอจะเดาได้ว่าภาระหนักหน่วงในการเดินทาง ลงใต้ในครั้งนี้เป็นมารที่ต้องแบกรับเอาไว้จึงทำท่าคอตก เตะเท้าอย่างหงุดหงิดทว่ายิ่งมันกลัวและยอมศิโรราบ ตอนนี้เฉวียมากเท่าใดมันก็ยิ่งไม่กล้าขัดขืนหรือทำพยศใส่บัณฑิตผู้นี้มากขึ้นเท่านั้น เสียงล้อรถหยาบบดชั้นดินแข็งกับชั้นหิมะที่ร่วนสุยนั้น มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงท่ามกลางเสียงที่เป็นจังหวะซ้ำไปซ้ำมานี้ กับเสียงพ่นจมูกดังฮึดฮึดฮัดฮัด ของเจ้าดามคนทั้งสามที่นั่งโคลงเคลงอยู่ในรถม้าก็ค่อยๆ ออกห่างจากป่าที่ปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็ง มุ่งหน้าลงใต้ไปยังแดนทุ่งหญ้าที่เป็นอาณาเขตของราชสำนักเผ่าคนเถื่อน การเดินทางสามารถเป็นการเดินทางที่สนุกสนานและก็สามารถเป็นการเดินทางที่เงียบเหงาน่าเบื่อเพราะมีโมสสันอยู่ด้วยหนิงเสวียจึงไม่สะดวกที่จะขอคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาในการฝึกฌาน ตามแนวทางของสารศึกษาจากศิษย์พี่ใหญ่ดังนั้นหัวข้อที่คุยกัน เพื่อฆ่าเวลาส่วนมากจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโลกแห่งการฝึกฌานทั่วๆไป ก่อนหน้านี้หนิงเสวียไม่มีความรู้เกี่ยวกับโลกของการฝึกฌานนัก อย่างเช่นมันไม่รู้ถึงความเป็นมาของพรรคมาร ไม่รู้ประวัติของคัมภีร์สวรรค์เล่มแสงสว่างไม่รู้ว่าสารศึกษาก็คือสารที่เป็นปริศนา ไม่รู้ว่าตัวเองก็คือศิษย์สัญจรทั่วปฐพีที่ผู้คนเล่าขานกัน และเพราะความไม่รู้หูตาคับแคบนี้จึงทำเรื่องหน้าขายหน้ามากมาย ถึงขนาดเคยคุยโอ่ต่อหน้าผู้สื่อว่าศิษย์สัญจรทั่วปฐพี ไม่นับเป็นตัวอะไรได้ซึ่งเท่ากับเป็นการตบหน้าตัวเองแรงๆไปถึงชาติ ดังนั้นในใจมันจึงเก็บซ่อนความกระหายที่จะได้รู้เรื่องราวเหล่านี้มาตลอด บัดนี้ตรงหน้ามันคือศิษย์พี่ใหญ่ที่รอบรู้ไปแทบทุกสิ่งทุกอย่าง โอกาสที่มันจะได้เห็นภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจทั้งหมดของโลกแห่งการฝึกฌานได้มาถึงแล้วมันมีหรือจะไม่คว้าไว้ ช่วงเวลาหลายวันต่อจากนั้นมันจึงเป็นฝ่ายซักถามศิษย์พี่ใหญ่เสียเป็นส่วนใหญ่ บ่อยครั้งที่จังหวะการพูดของศิษย์พี่ใหญ่เชื่องช้าเกินไป ทำให้มันสับประงกไปบ้างแต่โดยรวม มันถือว่านี่เป็นการเดินทางกลับบ้าน ที่งดงามสมบูรณ์แบบไม่เลว ทุ่งหญ้าในอาณาเขตของราชสำนักจู่จางใกล้เข้ามาทุกที หน่วยรบปี้สุยของค่ายชายแดนทางเหนือของแคว้นเยี่ยนจึงอยู่ห่างไปอีกไม่ไกล หากลงใต้ต่อไปก็จะเข้าสู่อาณาเขตแคว้นต้าถางจากนั้นผ่านเขต เหอเป่ยกับกู้เป่ยอีกสองเขตก็ได้เห็นเมืองฉางอันแล้ว ที่นั่นมีบะหมี่ไข่ดาวรออยู่ช่างวิเศษแท้ๆ สำหรับผู้งมงายอักษรโมสสารนางเป็นศิษย์สำนักมีชื่อ เรื่องที่ศิษย์พี่ใหญ่เล่าให้หนิงเฉียฟังจึงไม่ได้เป็นเรื่องพิสดารแปลกใหม่แต่อย่างใด มีหลายเรื่องที่นางฟังไปแล้วหลายรอบตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก จึงไม่ได้รับฟังจึงตื่นเต้นกระตือรือร้นเหมือนกับหนิงเฉียดังนั้นพอเห็นหนิงเฉียถามโน่นถามนี่ ยังไม่รู้เบื่อก็นึกเห็นใจเซียนเซิงใหญ่เป็นกำลังที่ต้องมาเล่นบทอาจารย์ผู้ให้ความสว่างทางปัญญา กับเด็กแรกเรียนไม่เพียงเท่านี้นางยังรู้สึกประทับใจในความอดทนที่เซียนเซิงใหญ่ มีต่อศิษย์น้องเล็กของตัวเองอีกด้วยนอกจากทอดถอนใจเป็นบางครั้งกับคอยดูแล เอาใจใส่ เรื่องอาหารการกินของเจ้าดำ นางก็มักจะใช้เวลาส่วนที่เหลือซึ่งมีอยู่มากมาย ไปกับการเท้าขาเข้ากับหน้าต่างรถมองทิวทัศน์ที่ผ่านไปอย่างเหม่อลอย จริงๆแล้วทิวทัศน์ทุ่งร้างยามเหมันไม่มีอันใดให้เอ่ยถึง ไม่มีทั้งหญ้าเขียวขจีและธารน้ำสีมรกตให้ตื่นตาตื่นใจ ด้วยเหตุนี้มองไปมองมาสุดท้ายจึงกลายเป็นนางใจลอย มีอยู่วันหนึ่งหนิงเสวี่ยสังเกตเห็นสีหน้าที่ติดจะเศร้าหมองของนาง จึงอดแปลกใจไม่ได้ต้องถามว่า ซานซานเจ้าคิดอะไรอยู่ ถึงตอนนี้พวกมันมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแล้ว ไม่อยู่ต่อหน้าหนิงเสวี่ยโม่ซานจะไม่เหมือนแต่ก่อนที่ชอบใช้ความเงียบ หรือความเฉยเมยมาปกปิดความรู้สึกในใจพอได้ยินคำถามนางก็ตอบเสียงเบาโดยไม่หันมามอง ตั้งแต่เล็กข้าไม่มีพี่น้องไม่มีบุพการีจึงไม่รู้ว่าความรู้สึกของคนที่มีเป็นอย่างไรหนิงเสวี่ยไม่รู้ว่านางถูกปรมาจารย์ อักษรรับตัวเป็นศิษย์ได้อย่างไรและก็ไม่เคยคิดจะสอบถามถึงความเป็นมาของนาง ยามนี้ได้ยินนางกล่าวอย่างเศร้าสร้อยก็อดลายใจขึ้นไม่ได้และยังผ่านนึกไปถึงฝนหานั้นในซอย47กับเจ้าดำน้อยมันพบว่าตัวเองถึงกับไม่เคยรู้เลยว่านอกจากต้องการฆ่าเซี่ยโหวแล้ว เจ้าดำน้อยยังมีความปรารถนาอื่นใดอีกที่ยังไม่บรรลุคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าตัวเองช่างใจจืดใจดำแล้งน้ำใจไม่ใช่สหายที่ดีเลยจริงๆหลังจากด่าตัวเองไปยกหนึ่งมันก็สลัดความรู้สึกสลดหดหู่ทิ้งไป ยิ้มให้กับซีกหน้าหน้าหมองของโม่สันรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้จิตใจ นางหม่นหมองจนต้องทอดถอนใจน่าจะมาจากภาพที่ได้เห็นตอนอยู่ริมทะเลสาบฮูหลัน โม่สันมีฐานะเป็นผู้รู้งมงายอักษรย่อมมีคุณสมบัติพอที่จะนำมาวิจารณ์เปรียบเทียบกับผู้งมงายยุทธเยี่ยหงอุ๋ย และดรุณีน้อยพักหมานถังเสี่ยวถางว่าดรุณีทั้งสองนางนั้น ต่างก็มีพี่ชายที่มีความสามารถเหนือล้ำกว่าผู้คนแทบทั้งหมดในปัตตภี ผิดกับนางที่ไม่มีคนในครอบครัวให้เหลียวมองหาแม้แต่คนเดียว ตอนคนเหล่านั้นปรากฏตัวไม่ทราบว่าในใจนางตอนนั้นจะรู้สึกเช่นไร เลื่อมใสอิจฉาหรือว่าเศร้าสลด ข้ามีคนในครอบครัวและไม่เคยมีพี่น้อง ดังนั้นข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกที่มีพี่ชายนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากเจ้ามีโอกาสไปเมืองฉางอานได้พบกับคนที่บ้านข้า เจ้าอาจจะลองถามนางดูก็ได้ เพื่อปลอบโยนนางหนิงเสวี่ยจึงกล่าวอีกว่า แต่หากเจ้าอยากมีพี่ชายจริงๆข้าจะเป็นให้เจ้าก็ได้นี่ข้าพูดจริงนะไม่ได้พูดเหลวไหล ต่อให้ข้าไม่มีปัญญาไล่ตาม ด่านชาของศิษย์พี่ใหญ่ท่านแต่ข้ามั่นใจว่า วันหน้าข้าจะต้องเข้มแข็งกว่าคน สองคนนั้นอย่างแน่นอน พอได้ยินคำว่าคนที่บ้านข้าขนตาบางงอนก็มั่วสั่น ก็สั่นไหวราวกิ่งหลิวที่ละผิวน้ำในทะเลสาบ นางหันมาจ้องมานก่อนยิ้มแล้วตอบเสียงหนักแน่นออกมาสองคำว่า ไม่เอาหนิงเสวี่ยตะลึงไปเล็กน้อยเกาศีรษะแกลกๆถามว่า ทำไมเล่า โม่สันยิ้มน้อยๆขณะอธิบาย เพราะท่านอ่อนแอเกินไป ขณะมองไปหน้าหน้ามองหัวใจหนิงเสวี่ยก็สะท้านไหว วาจาของนางทำร้ายศักดิ์ศรีมันเกินไปแล้วหรือบานจะต้องสวมหมวกที่เขียนคำว่า ศิษย์สัญจรทั่วปฐพีที่อ่อนแอไม่ได้เรื่องที่สุดในประวัติศาสตร์ของสถานศึกษาไปตลอดชีวิต จิตใจที่นับถือตัวเองของมันยามนี้เปราะบางเป็นอย่างยิ่ง แต่อย่างฝืนตีสีหน้าไม่ยี่ระ ข้าไม่เชื่อว่าต่อไปจะสู้สองคนนั้นไม่ได้แต่หากเจ้ายังยืนยันตามนี้ ข้าขอให้ศิษย์พี่ใหญ่รับเจ้าเป็นน้องก็สิ้นเรื่องหากยังไม่พอใจอีก ข้าก็อยากจะรอดูว่าในแผ่นดินนี้เจ้าจะไปหาพี่ชายที่เก่งกว่า ไปกว่าศิษย์พี่ใหญ่มาจากที่ไหนได้ ศิษย์พี่ใหญ่ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมองพวกมันด้วยสีหน้าอ่อนโยน ท่าทางเหมือนผู้อาวุโสที่ผ่านโลกมามากกำลังมองผู้เยาว์ในครอบครัว มันฟังออกว่าในคำสนทนาระหว่างหนิงเสวี่ยกับโม่ซันซัน คล้ายมีความหมายอื่นซุกซ่อนไว้ที่แม้แต่ เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้ตัวมันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนทำการตัดสินใจ สาเหตุที่ตัดสินใจเช่นนี้นอกจากเป็นเพราะต้องการจะขอบคุณสาวน้อยที่ดูแลหนิงเสวี่ยเป็นอย่างดี มันยังชอบการกระทำและความคิดอ่านของนางเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเพราะเรื่องในอดีตที่เกี่ยวกับตัวมันเองเมื่อหลายปีก่อนอีกด้วย โม่ซานคิดในใจอย่างโกรธเคืองเซียนเซิงใหญ่ของสถานศึกษามีฐานะอะไรแล้ว พวกเราต่อปากต่อคำหยอกล้อกันเล่นก็แล้วไปเถอะอย่าต้องลากเอาเซียนเซิงใหญ่มาเกี่ยวข้องด้วย ถึงขนาดจะให้เซียนเซิงใหญ่รับข้าเป็นน้องสาวยิ่งคิดก็ยิ่งมีโทสะ จึงถลึงตาใส่หนิงเสวี่ยอย่างดุดันแต่เป็นเพราะสายตาสั้น พอถลึงตาโตแทนที่จะน่ากลัวกับ ตรงกันข้ามกับกลายเป็นน่ารักยิ่งขึ้นไปอีก ศิษย์พี่ใหญ่มองนางด้วยสีหน้าอ่อนโยน ก่อนกล่าวออกมาสองคำดีสิ ภายในรถพลันเปลี่ยนเป็นเงียบกริบหนิงเสวี่ยมองศิษย์พี่ใหญ่ของมันตาค้าง คิดไม่ถึงว่ามันแค่พูดเล่นแต่อีกฝ่ายกลับยึดถือเป็นจริงเป็นจัง ทั้งยังตอบตกลงอีกด้วยแน่นอนมันไม่คิดว่าศิษย์พี่ใหญ่จะพูดเล่น เพราะหากพูดเล่นก็ย่อมไม่ใช่ศิษย์พี่ใหญ่แล้ว โม่สันสันนั้นยิ่งแตกตื่นจนพูดไม่ออกรู้สึกมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก นำก้มหน้างุดอาศัยผมที่ปกลงมาปกปิดสีหน้าสับสนไม่กล้าเชื่อ ในความโชคดีของตัวเองเอาแต่จ้องปลายรองเท้าที่โผล่พ้นชายกระโปรงไม่กล้าขยับไหวติก ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มเมื่อเห็นท่าทางของพวกมันเสริมอย่างจริงจังมาอีกประโยคว่า นับเป็นเกียรติของข้า ในที่สุดโม่สันสานก็ค่อยแน่ใจว่านี่เป็นเรื่องจริงจึงเงยหน้าขึ้นยิ้มนางตระหนักดีว่าการได้เรียกหาเป็นพี่เป็นน้องกับซินเซิงใหญ่ ของสถานศึกษาจะนำมาซึ่งประโยชน์แก่ตัวนางเองอย่างมากมายมหาศาลนี่นับเป็นโชควาสนาของนางแท้จริง ความรู้สึกหลายหลากจึงประดังประเดเข้ามามีทั้งหวาดกลัวซาบซึ้งตื้นตัน แต่ส่วนใหญ่กลับเป็นความอบอุ่นใจที่เกิดขึ้นมาจากสายตานุ่มนวลอ่อนโยนคู่นั้น ศิษย์พี่ใหญ่ถามเสียงราบเรียบ เจ้าวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไป โม่เซินสันขยับนั่งตัวตรง เก็บสีหน้าการตอบอย่างเป็นการเป็นการว่า เดิมวางแผนจะกลับไปที่ค่ายทหารของกองทัพร่วมตรงชายแดนแคว้นเยี่ยนเพื่อสมทบกับศิษย์พี่ศิษย์น้องของสำนักก่อน จากนั้นค่อยใช้เส้นทางในเมืองเฉิงจีนเดินทางเข้าสู่แคว้นหนานจีนเพื่อกลับต้าเหอ ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มให้นางขณะกล่าวว่า จะกลับต้าเหอจะอย่างไรก็ต้องผ่านแคว้นหนานจีน แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปทางเมืองเฉิงจีน ไปทางชายแดนแคว้นต้าถังเราก็ได้ พอถึงฉางอานก็แวะเที่ยวสักหลายวัน ไม่ทราบว่าแผนของข้านี้เจ้าเห็นเป็นอย่างไรบ้าง โม่สื่อสารไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดอยู่ดีๆเซียนเซิงใหญ่ก็เชิญนางไปเมืองฉางอัน นางลอบชำเลืองไปทางหนิงเสวี่ยด้วยใบหน้าที่แดงซ่าน จะไปเมืองฉางอานของมันดีหรือไม่ นางก้มหน้าคิดอย่างขวยเขิน ไม่นานก็ตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบา เสียยิ่งกว่าเสียงอยู่บนทุ่งร้างอันหนาวเหน็บ จะรบกวนเซียนเซิงใหญ่เกินไปหรือไม่